สวัสดีค่ะเจ๊เกียว ispeedTV นะตอนนี้เนี่ยเกียวพาทุกท่านนะมาอยู่ที่บูธ Mitsubishi Motor นะคะและตอนนี้นะคะ Mitsubishi เนี่ยเขาบอกว่าเขามีโปรโมชั่นเด็ดๆนะคะภายในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 41 โดยค่ะ มีโปรแกรมเด็ดนั่นก็คือโปรแกรม MEGA DEAL เดี๋ยวนี้เกียวพาชมดีกว่าว่าภายในบูธเขามีอะไรอย่างไรบ้างนะตามเกียวมาค่ะ
สำหรับนะปีนี้ไฮไลท์เด็ดของบูธ Mitsubishi เนี่ยก็จะเป็น Mitsubishi เนี่ยคันนี้เลยฮะ New Mitsubishi Xpander Cross HEV ค่ะสำหรับรถคันนี้เนี่ยมาในแนวรถยนต์ครอบครัวนะขนาด 7 ที่นั่งขนาดเล็กเนาะและเขาก็มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนแบบ Full Hybrid นะคะเรียกว่าให้เรื่องของความสนุกนะในการขับขี่และในขณะเดียวกันก็ได้เรื่องของความประหยัดน้ำมันเติมเข้าไปด้วยนะคะและสำหรับ Mitsubishi Xpander Cross HEV คันนี้เนี่ยเขายังมาพร้อมเนี่ยกับโหมดการขับขี่ถึง 7 รูปแบบนะคะแล้วก็ระบบ AYC เนอะ Active Your Control หลายๆท่านรับทราบกันมาแล้วเนาะแต่วันนี้ที่เกียวอยากพาชมนะคะนั่นก็คือเรื่องของแคมเปญภายในงานค่ะปีนี้เนี่ยทาง Mitsubishi Motor นะเขาบอกว่าเขามีข้อเสนอพิเศษให้สำหรับรถยนต์ Mitsubishi Xpander Cross HEV นะคะสามารถเลยเลือกได้ตั้งแต่รับดอกเบี้ยนะคะ 0% เลือกรับแพ็กเกจบำรุงรักษา 5 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนาน 5 ปีนะคะแล้วก็มีเรื่องของการให้กันฟรีๆไปเลยกับประกันภัยชั้น 1 นาน 1 ปีค่ะ รับฟรีนะรับประกันคุณภาพรถเนี่ยนาน 5 ปีพร้อมค่าแรงเช็คระยะฟรีด้วยนะนาน 5 ปีเช่นเดียวกันนอกจากนี้นะยังรับฟรีไปเลยค่ะ Mitsubishi Extra Care นะคะรับประกันแบตเตอรี่ขับเคลื่อนไฮบริดนาน 10 ปีค่ะและรับประกันตัวระบบไฮบริดนาน 5 ปีไม่จำกัดระยะทางนะคะในส่วนของผู้ที่ชื่นชอบเนาะและก็เป็นแฟนพันธุ์แท้นะคะใช้รถยนต์ MITSU อยู่แล้วนะถ้าสนใจสู่ขอ Mitsubishi Xpander Cross HEV คันนี้อีกสักคันหนึ่งเข้าไปเนี่ยคุณได้ส่วนลดพิเศษด้วยนะ 30,000 บาทผ่าน M Drive ค่ะ มูลค่าทั้งหมดนะที่เกียวพูดไปเนี่ยรวมมูลค่ากว่า 160,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ
พามาชมกันที่คันขาวกันบ้างนะ คันนี้เป็น Mitsubishi Xpander HEV นะไม่ Cross นะคะตัวนี้เนี่ยไม่ Cross มีความแตกต่างนะเรื่องของการใช้วัสดุนะตกแต่งภาพรวมเนี่ยบอกแล้วว่าไม่เหมือนกันเนี่ยดูง่ายๆเลยไม่มี roof rack หลังคานะคะไม่มี roof rail นะคะสำหรับตัว Xpander HEV รุ่นนี้ไม่ Cross นะ ไม่ใช่รุ่นยกสูงนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเรื่องรูปร่างหน้าตาก็มีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ ภายในห้องโดยสารมีความแตกต่างกันเล็กน้อยค่ะ สำหรับนะคะบูธ Mitsubishi นอกจาก Mitsubishi Xpander Cross แล้วก็ Mitsubishi นอกจาก Mitsubishi Xpander Cross HEV แล้วก็ Mitsubishi Xpander HEV ที่เป็นพระเอกประจำบูธแล้วนะคะ เขาก็ยังมี Mitsubishi Pajero Sport นะคะรุ่น Model Year 2024 นะคะ ที่เป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อ ตัว Elite Edition นะก็นำมาจำหน่ายภายในงานด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขามีเรื่องของอัตราดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะ 1.09% นะ มีพวกแพ็กเกจใช่ไหมคะที่บอกไปมีพวกบำรุงรักษา 5 ปี ฟรีประกันภัยชั้น 1 นาน 1 ปี รับประกันคุณภาพนาน 5 ปี แล้วก็ถ้าเกิดครอบครัว MITSU นะ เป็นผู้ที่ใช้รถ MITSU อยู่แล้ว แล้วออกรถอีกคันหนึ่งก็ได้รับไปเลยค่ะ ส่วนลดเพิ่มสูงสุดถึง 30,000 บาทนะรวมมูลค่าอย่างที่แจ้งไว้มูลค่ารวมกว่า 160,000 บาทเลยทีเดียว มิตซูบิชิเนี่ยทั้งบูธเลยนะ ส่วนลดเขาแบบเพียบ ในส่วนของ Mitsubishi Triton Athlete ใช่ไหมคะหลายท่านเนี่ย ชื่นชอบนะ น้องคันสีส้มนะ เกียวอินเสิร์ตให้ชมนะคะสำหรับ Mitsubishi Triton Athlete เองเนี่ยที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Hyper Power X2 ใช่ไหมคะ 204 แรงม้า ตอนนี้เนี่ยคู่แข่งเขามาเพียบเลยนะภายในงานนะคะ และแน่นอนค่ะแคมเปญสำหรับตัว Mitsubishi Triton Athlete นะก็มีเรื่องของดอกเบี้ยนะ ล่าสุดก็ขึ้นโปรโมทไว้นะ ดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.89% ค่ะ
พร้อมกับแพ็กเกจบำรุงรักษาฟรี 5 ปีนะคะหรือ 100,000 กิโลเมตร พร้อมกับบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนาน 5 ปีค่ะ นอกจากนี้ก็มีรับฟรีประกันภัยชั้น 1 นาน 1 ปีนะ รับประกันคุณภาพตัวรถนาน 5 ปี แล้วก็มาพร้อมกับค่าแรงเช็คระยะนาน 5 ปีค่ะ ส่วนท่านที่เป็นครอบครัว MITSU เหมือนเดิมนะคะ รับส่วนลดเพิ่มเติมสูงสุดอีก 30,000 บาทผ่านทาง M-Drive ค่ะมูลค่ารวมสูงสุดของข้อเสนอที่ Mitsubishi ให้มาในปีนี้เนี่ยมูลค่าของคันนี้ของ Mitsubishi Triton Athlete นะคะรวมสูงถึง 140,000 บาทอะคุณคะ ด้วยความสดใหม่ของเครื่องยนต์ Hyper Power X2 204 แรงม้าเนาะพวงมาลัย Power ไฟฟ้า EPS นะคะแล้วก็มีเรื่องของระบบ Super Select 4 Wheel Drive 2 นะ ระบบการขับขี่ใช่ไหมคะโหมดการขับขี่ 7 รูปแบบแล้วก็เทคโนโลยีเนาะ Diamond Sense รวมถึงระบบควบคุมการขับเคลื่อนแล้วก็สมดุลขณะเข้าโค้ง AYC เขาให้มาครบมากเลยนะสำหรับ Mitsubishi Triton Athlete คันนี้ค่ะ นอกจากนี้นะก็มี Mitsubishi Triton Black Edition นะคะ เครื่องยนต์ Hyper Power 184 แรงม้านะคะ แล้วก็มีเทคโนโลยีความปลอดภัยเนาะโดยรอบคันแบบ Diamond Sense เนี่ยเขาก็ได้รับข้อเสนอพิเศษเช่นเดียวกันนะคะ ก็เลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ 0.89% นะคะ รับแพ็กเกจบำรุงรักษาเนาะ 5 ปีเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็รับฟรีประกันภัยชั้น 1 เนาะรับประกันคุณภาพตัวรถแล้วก็ค่าแรงเช็คระยะนาน 5 ปีเนาะแต่สำหรับ Mitsubishi Triton Black Edition เนี่ยเกียวบอกไว้ก่อนนะ มูลค่าของข้อเสนอพิเศษเนี่ยอาจจะแตกต่างจากรุ่นพี่รุ่นน้องเขาสักนิดหนึ่งเนี่ยตัวนี้เนี่ยมูลค่ารวมกว่า 130,000 บาทเท่านั้นนะคะ ในส่วนของน้องน้อยนะ Mitsubishi Attrage Smart แล้วก็ Mitsubishi Mirage Smart เนี่ยตัวรถเนี่ยมาในรูปแบบ Eco Car หลาย ๆ ท่านเนี่ยเห็นกันมานานแล้วนะสำหรับโมเดลนี้นะคะตัวรถเนี่ยเขามีเรื่องของระบบช่วยชะลอความเร็วใช่ไหมคะหรือ forward collision mitigation นะคะตัวนี้เขาให้มาแล้วนะคะนอกจากนี้เนี่ยรถ 2 คันนี้นะเขายังมีระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ชั่วขณะนะเวลาคุณเหยียบคันเร่งแบบผิดปกติใช่ไหมแล้วก็มีระบบล็อกความเร็วอัตโนมัตินะบนพวงมาลัยก็ Cruise Control นั่นแหละ ตัวน้อยๆอย่างนี้นะให้ออปชั่นมาเบอร์นี้เนี่ยเกียวคิดว่าน่าสนใจนะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่เพิ่งจบใหม่เอง หรือจะเพิ่งเริ่มต้นทำงานเนอะก็เนี่ยผ่อนเบาๆ ผ่อนสบายๆนะคะเบื้องต้นเนี่ยทาง Mitsubishi นะเขามอบข้อเสนอพิเศษให้สำหรับ Mitsubishi Attrage Smart แล้วก็ Mitsubishi Mirage Smart นะคะเลือกรับกันไปเลยค่ะ ข้อเสนอพิเศษนะดอกเบี้ย 0%ค่ะ แล้วก็รับประกันภัยชั้น 1 นะ รับประกันคุณภาพนาน 5 ปี พร้อมค่าแรงเช็คระยะ 5 ปี และสำหรับครอบครัว Mitsubishi ก็รับส่วนลดเพิ่มสูงสุด 30,000 บาท ตัวมูลค่าสูงสุดของแคมเปญนี้นะฮะก็จะอยู่ที่ราวๆ 116,000 บาทค่ะ ภายในบูธมิตซูบิชิเองนะฮะก็มีเรื่องของการตกแต่งตัวรถยนต์นะมาในรูปแบบพิเศษพิเศษให้คุณผู้ชมได้รับชมกันด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น Mitsubishi Xpander Cross HEV นะคะคันนี้แล้วก็ Mitsubishi Pajero Sport นี่คันสีฟ้าๆนี้นะนี่ก็สวยนะ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับชุดตกแต่งแบบออฟโรดนะมีล้อยางเนื้อสไตล์ออฟโรดนะฮะแล้วก็ที่วางสัมภาระด้านบนหลังคาคุณเห็นเนาะตรงนี้ค่ะเรียกว่าเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับลูกค้าเนี่ยที่ชื่นชอบการเดินทางแล้วก็กิจกรรมแบบ outdoor นะคะ และนี่เลยค่ะอีกคันหนึ่ง Mitsubishi Triton Double Cab Pro รุ่นตัวเตี้ยนะคะตัวนี้ได้รับการตกแต่งมาแนวๆแบบรถกระบะอนาคตเนอะตอนแรกเกียวนึกว่าเป็น Cybertruck หรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวนี้เป็น Mitsubishi Triton นะคะก็ดีไซน์มาให้มีคิ้วซุ้มล้ออุปกรณ์ตกแต่งกันชนหน้ากันชนนะโดยรวมการตกแต่งเคฟล่าสีขาวนะคะฝาปิดกระบะท้ายแบบไฟฟ้าแล้วก็ ล้อเป็นแบบ Aerodynamic อ่ะเท่ดีเหมือนกันนะสำหรับรถคันนี้ค่ะ พาชมรอบบูธกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยสำหรับบูธ MITSUBISHI และปีนี้เนี่ยทาง MITSUBISHI Motor ประเทศไทยนะคะเขาฝากให้เราเนี่ยเน้นย้ำกันสักนิดหนึ่งนะในเรื่องของงานบริการหลังการขายค่ะ กับสโลแกนเราดูแลคุณแค่ขับเนี่ยเบื้องต้นเลยทาง MITSU แจ้งว่าตอนนี้เนี่ยมีผู้แทนจำหน่ายของทาง MITSUBISHI Motor ร่วมๆ 200 สาขาทั่วประเทศนะคะที่พร้อมให้บริการด้วยมาตรฐานสูงสุด โดยช่างผู้ชำนาญการนะคะที่ได้รับการฝึกอบรมค่ะ รวมถึงคลังอะไหล่แท้จาก MITSU นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเลยเนี่ยทาง MITSUBISHI นะเขายังมีอีกนะเป็นบริการที่น่าสนใจนะนั่นก็คือบริการนอกสถานที่ค่ะ Mitsubishi Mobile Service นะตรงนี้นะคะทาง MITSUBISHI เนี่ยสามารถให้บริการบำรุงรักษากับลูกค้าได้ตามกำหนด และก็ตรวจเช็คระยะได้ถึง 100,000 กิโลเมตรเลยทีเดียวนะคะ และนะคะ Mitsubishi Mobile Service คันนี้เองนะก็ได้รับการติดตั้งอุปกรณ์และก็เครื่องมือทันสมัยนะเพิ่มเติมกว่าอีก 60 รายการ ก็สามารถนะโดยตัวรถนะคะสามารถรองรับงานบริการได้หลากหลายรูปแบบมากยิ่งขึ้นนะแล้วก็สามารถอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้านะในรูปแบบองค์กรเองก็ตามนะผู้ประกอบการเจ้าของธุรกิจหรือลูกค้านะที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลเนี่ย Mitsubishi Mobile Service รุ่นใหม่เนี่ยนะคะก็ รองรับงานบริการเหล่านี้นอกสถานที่ได้แน่นอนค่ะ
พาชมเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบูธ MITSUBISHI นะคะที่อยู่ในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 41 นะคะเทปนี้เกียวขอขอบพระคุณมากๆนะที่ติดตามกันตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ เทปต่อไปจะพาไปรับชมรถยนต์รุ่นใดยี่ห้อใดฝากติดตามกันด้วยนะคะเทปนี้อำลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ